มัทธิว บทที่ 13 ในวันเดียวกันนั้น พระเยซูเสด็จจากบ้านไปประทับที่ริมทะเลสาบ มีฝูงชนมากมายยิ่งนักมารุมล้อมพระองค์ พระองค์จึงทรงลงไปประทับในเรือ ขณะที่ประชาชนทั้งปวงยืนอยู่บนฝั่ง และพระองค์ตรัสหลายสิ่งกับพวกเขาเป็นคำอุปมาเช่น ชาวนาคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืช ขณะที่หว่าน บางเมล็ดก็ตกตามทางและนกมาจิกกินไปหมด บางเมล็ดตกบนพื้นกรวดหิน มีเนื้อดินน้อย จึงงอกขึ้นโดยเร็วเพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อแดดเผาก็เหี่ยวไป เพราะไม่มีราก บางเมล็ดตกกลางพงหนามโดนหนามงอกคลุม แต่ยังมีบางเมล็ดที่ตกบนดินดี ซึ่งเกิดผล100 เท่า 60 เท่า หรือ 30 เท่าของที่หว่าน ใครมีหูจงฟังเถิด เหล่าสาวกมาหาพระองค์และทูลถามว่า เหตุใดพระองค์จึงตรัสกับประชาชนเป็นคำอุปมา พระเยซูทรงตอบว่า ความลับของอาณาจักรสวรรค์ทรงให้พวกท่านรู้ แต่ไม่ทรงให้พวกเขารู้ ผู้ใดมีอยู่แล้วจะได้รับเพิ่มขึ้นจนมีล้นเหลือ ส่วนผู้ที่ไม่มีแม้ซึ่งเขามีอยู่ ก็จะถูกริบไปจากเขา ด้วยเหตุนี้เราจึงกล่าวกับพวกเขาเป็นคำอุปมา คือ แม้ได้ดูแต่พวกเขาก็ไม่เห็น แม้ได้ฟังแต่พวกเขาก็ไม่ได้ยิน หรือไม่เข้าใจ เป็นจริงตามคำพยากรณ์ของอิสยาห์ที่ว่า เจ้าจะฟังแล้วฟังเล่า แต่ไม่มีวันเข้าใจ เจ้าจะดูแล้วดูเล่า แต่จะไม่มีวันประจักษ์ เพราะจิตใจของชนชาตินี้ดื้อด้านไป พวกเขาไม่ยอมเปิดหูเปิดตา มิฉะนั้นแล้วพวกเขาจะได้เห็นกับตา ได้ยินกับหู เข้าใจด้วยจิตใจ และหันกลับมา แล้วเราจะรักษาพวกเขาให้หาย แต่ตาของท่านเป็นสุขเพราะได้เห็น หูของท่านเป็นสุขเพราะได้ยิน เพราะเราบอกความจริงแก่ท่านว่า ผู้เผยพระวจนะและผู้ชอบธรรมมากมาย ปรารถนาจะเห็นสิ่งที่ท่านเห็น แต่ไม่ได้เห็น ปรารถนาจะได้ยินสิ่งที่พวกท่านได้ยิน แต่ก็ไม่ได้ยิน จงฟังความหมายของคำอุปมาเรื่องผู้หว่านนี้คือ เมื่อผู้ใดได้ยินเนื้อความเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าแล้วไม่เข้าใจ มารก็ฉวยสิ่งที่หว่านลงในใจของเขาไป นี่คือเมล็ดพืชที่หว่านตามทาง เมล็ดพืชที่ตกลงบนพื้นดินที่มีหินมาก คือผู้ที่ได้ยินพระวจนะแล้วรับไว้ทันทีด้วยความยินดี แต่เพราะไม่หยั่งรากลึก จึงคงอยู่แค่ชั่วคราว เมื่อเกิดปัญหาหรือการข่มเหง เนื่องด้วยพระวจนะนั้นก็เลิกราไปอย่างรวดเร็ว เมล็ดพืชที่ตกลงกลางพงหนาม คือผู้ที่ได้ยินพระวจนะแต่ถูกความพะวักพะวนในชีวิตนี้และความหลอกลวงของทรัพย์สมบัติรัดเสีย ทำให้ไม่เกิดผล ส่วนเมล็ดพืชซึ่งตกในดินดีนั้น คือผู้ที่ได้ยินพระวจนะและเข้าใจ ก็เกิดผล100 เท่า 60 เท่า หรือ 30 เท่าของที่หว่านลงไป พระเยซูทรงยกคำอุปมาอีกว่า อาณาจักรสวรรค์เปรียบเสมือนคนหว่าน เมล็ดพันธุ์ดีในนาของตน แต่ขณะที่ทุกคนหลับอยู่ ศัตรูของเขามาหว่านวัชพืช แทรกปนกับข้าวสาลีแล้วก็จากไป เมื่อข้าวสาลีงอกและออกรวง วัชพืชก็ปรากฏขึ้นด้วย คนรับใช้มาบอกเจ้าของนาว่า นายขอรับ ท่านหว่านข้าวดีในนาไม่ใช่หรือ ก็แล้ววัชพืชมาจากไหน นายตอบว่า ฝีมือของศัตรู คนรับใช้ถามว่า ให้พวกเราไปถอนทิ้งดีไหม นายตอบว่า อย่าเลย เพราะขณะถอนวัชพืช เจ้าอาจจะถอนข้าวสาลีขึ้นมาด้วย ทำให้ทั้งคู่งอกขึ้นไปด้วยกันจนถึงเวลาเกี่ยว ถึงตอนนั้นเราจะบอกคนเกี่ยวให้เก็บวัชพืชก่อน และมัดเป็นฟ่อนนำไปเผาไฟ แล้วเก็บข้าวสาลีนำมาไว้ในยุ้งฉางของเรา พระองค์ทรงยกคำอุปมาอีกข้อหนึ่งว่า อาณาจักรสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดมัสตาร์ด ซึ่งมีคนเอาไปเพาะในทุ่งของตน แม้เมล็ดนั้นเล็กกว่าเมล็ดทั้งปวง แต่เมื่องอกใหญ่ก็ใหญ่ที่สุดในสวน และกลายเป็นต้นให้นกในอากาศมาเกาะกิ่ง แล้วทรงยกคำอุปมาอีกข้อหนึ่งว่า อาณาจักรสวรรค์เปรียบเหมือนเชื้อขนม ซึ่งผู้หญิงเอาไปผสมในแป้งกองใหญ่ จนแป้งทั้งก้อนฟูขึ้น ทั้งหมดนี้พระเยซูตรัสแก่ฝูงชนเป็นคำอุปมา พระองค์ไม่ได้ตรัสสิ่งใดกับพวกเขาเลยนอกจากคำอุปมา ทั้งนี้เป็นจริงตามที่กล่าวไว้ผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่า ข้าพเจ้าจะเอื้อนเอ่ยคำอุปมา และเผยสิ่งที่ซ่อนเร้นไว้ตั้งแต่ครั้งทรงสร้างโลก จากนั้นทรงละฝูงชนเข้าไปในบ้านเหล่าสาวกมาทูลพระองค์ว่า ขอทรงอธิบายคำอุปมาเรื่องวัชพืชด้วยเถิด พระเยซูตรัสตอบว่า ผู้ที่หว่านเมล็ดพันธุ์ดีคือบุตรมนุษย์ นาคือโลก เมล็ดพันธุ์ดีหมายถึงพลเมืองของอาณาจักรของพระเจ้า ส่วนวัชพืชหมายถึงพลเมืองของมาร ศัตรูที่หว่านวัชพืชนั่นคือมาร เวลาเก็บเกี่ยวคือเมื่อสิ้นยุค และผู้เก็บเกี่ยวคือทูตสวรรค์ วัชพืชถูกถอนมาเผาไฟอย่างไร เมื่อสิ้นยุคก็จะเป็นอย่างนั้น บุตรมนุษย์จะส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มากำจัดทุกสิ่งอันเป็นต้นเหตุของบาป และกำจัดทุกคนที่ทำชั่วออกจากอาณาจักรของพระองค์ แล้วโยนลงในเตาไฟลุกโชน ที่ซึ่งจะมีการร่ำไห้และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน และผู้ชอบธรรมจะส่องสว่างเหมือนดวงตะวันในอาณาจักรของพระบิดาของพวกเขา ใครมีหูที่จะฟังก็จงฟังเถิด อาณาจักรสวรรค์เปรียบเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในทุ่งนา เมื่อมีผู้พบก็กลับซ่อนไว้ และด้วยความตื่นเต้นยินดีจึงไปขายทุกสิ่งที่มีแล้วมาซื้อทุ่งนานั้น อนึ่งอาณาจักรสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อค้าที่แสวงหาไข่มุกเม็ดงาม เมื่อเขาได้พบไข่มุกล้ำค่าเม็ดหนึ่ง จึงไปขายทุกสิ่งที่มีมาซื้อไข่มุกนั้น อาณาจักรสวรรค์ยังเปรียบได้กับอวน ซึ่งทอดลงในทะเลและจับปลาได้สารพัดชนิด พอเต็มแล้วชาวประมงก็ลากอวนขึ้นฝั่ง แล้วคัดเอาแต่ปลาที่ดีใส่ตะกร้า ส่วนที่ไม่ดีก็ทิ้งไป เมื่อสิ้นยุคก็จะเป็นเช่นนี้ คือทูตสวรรค์จะมาแยกคนชั่วช้าออกจากคนชอบธรรม และนำไปทิ้งลงในเตาไฟอันลุกโชน ที่ซึ่งจะมีการร่ำไห้และการขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน พระเยซูตรัสถามว่าทั้งหมดนี้พวกท่านเข้าใจหรือไม่ พวกเขาทูลตอบว่า เข้าใจพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่า เพราะฉะนั้น ธรรมจารย์ทุกคนที่ได้รับคำสอน เพราะฉะนั้นธรรมจารย์ทุกคนที่รับคำสอนเกี่ยวกับอาณาจักรสวรรค์ ก็เป็นเหมือนเจ้าของบ้าน ซึ่งนำสมบัติใหม่และสมบัติเก่าออกมาจากคลังของตน เมื่อพระเยซูตรัสคำอุปมาเหล่านี้จบแล้วก็เสด็จออกจากที่นั่น เมื่อมาถึงบ้านเกิดของพระองค์ พระองค์ทรงสั่งสอนประชาชนในธรรมศาลา และพวกเขาก็ประหลาดใจและพูดกันว่า คนนี้ได้สติปัญญาและฤทธิอำนาจอัศจรรย์เหล่านี้มาจากไหนกัน เขาเป็นลูกช่างไม้ไม่ใช่หรือ แม่ของเขาชื่อมารี และน้องชายของเขาคือยากอบ โยเซฟ ซีโมน และยูดาสไม่ใช่หรือ น้องสาวของเขาทุกคนก็อยู่กับเราไม่ใช่หรือ แล้วเขาได้สิ่งเหล่านี้มาจากที่ไหนกัน เขาทั้งหลายจึงไม่พอใจพระองค์ ฝ่ายพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า ผู้เผยพระวจนะขาดคนนับถือก็แต่เฉพาะในบ้านเดิมและในครอบครัวของตนเอง และพระองค์ไม่ได้ทรงกระทำการอัศจรรย์ที่นั่นมากนัก เนื่องจากพวกเขาไม่มีความเชื่อ เอเมน